นี่แหละตัวตนที่แท้จริง ไดไดอาน่าเผยตัวตนของไพรวัลย์หลังรู้จักกันได้สองวัน เป็นประเด็นใหญ่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในตอนนี้ค่ะ ระหว่างประเด็นดราม่าไพรวัลย์ที่กล่าวลารายการนินทาประเทศไทย ก่อนลุกออกจากเก้าอี้กลางรายการทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ชาวเน็ตแห่เลิกติดตามกันเป็นจำนวนมากล่าสุดไดไดอาน่าได้ออกมาพูดบ้างในฐานะพิธีกรคนหนึ่งในรายการ โดยเธอได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุไว้ว่าว่าจะไม่พูดแต่ inbox ดี เอ็ม ตอนนี้รู้สึกจะมีคนสงสัยเยอะมาก ประเด็นคำถามในนินทาประเทศไทยที่ถามไพรวัลย์วรรณบุตรว่าตัวตนของคุณคืออะไร เพราะส่วนตัวมองว่าไพรวัลย์หรือน้องเอกสำหรับเราคือมนุษย์เอกรักแม่ เอกไม่ได้ worry อะไรมากกับชีวิต มีงานก็ทำ เอกมีความฝันจะเป็นนายของตัวเอง อยากเปิดคาเฟ่เล็กๆ และอยู่สบายๆที่บ้านสวนของตัวเอง จากที่ได้รู้จักสองวันไดอาน่าก็คือมนุษย์ เคยเป็นดารา ตอนนี้เลิกแล้ว มีอาชีพเป็นพิธีกร ตัวตน เป็นคนสนุกสนาน แต่จริงจังกับแทบทุกเรื่อง ตรงๆ จริงใจ มีอะไรก็พูด จนบางทีคนมองว่าแรง ชีวิตส่วนตัวสบายๆ ไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์ใจ ไม่ทำงานประหยัดประหยัดก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ แต่งก เป็นคนแคร์คนอื่นมากไป จนบางทีวันๆปวดหัว มีแต่เรื่องของคนอื่น เป้าหมายในชีวิต อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ ให้รู้สึกว่าไม่เสียชาติเกิด ไม่หายใจทิ้งไปวันๆ และจะแก่อย่างมีคุณค่า เมื่อแก่แล้วอยากไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะหลงรักบ้านนอกของคนอื่น จนวันหนึ่งอยากมีเป็นของตัวเองบ้าง มันคือการตอบตัวเองให้ได้ว่าเราเป็นใคร ความสุขของเราคืออะไร หากตอบได้จะเป็น จี พี เอส ที่ดีในการเดินไปข้างหน้า เป็นคำถามที่มาพร้อมกับความหวังดีทั้งใจจริงๆ โปรดอย่าตีความเป็นอื่นเลย ส่วนไอ้พวกที่มาแซะใน inbox ว่าโลกสวยเหรอ ทำไมต้องทำเป็นเครียดมาก อย่าให้เริ่มสาธยายความอุบาทและความจริงของโลกใบนี้เลยค่ะ เชื่อเถอะ ถ้าจะให้ dark ตอนนี้พกความ dark อยู่เยอะมาก แบบใครอยากได้พร้อมโอนให้เลยทันที ในเมื่อโลกแห่งความเป็นจริงโคตรโหด เราจะยึดมั่นยึดถือในโลกที่สวยงาม โลกที่มีมิตรภาพดีๆให้กัน แบบไม่มีการตลาดหรือผลประโยชน์เคลือบแฝงบ้างจะดีกว่าไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย